ในงบการเงินเนี่ยมันก็จะมักมีรายการที่แบบเกี่ยวข้องกับเงินสดในงบที่เรียกว่างบแสดงฐานะการเงิน ทีนี้เนี่ยลองมาดูกันต่อนะว่าแล้วถ้าเราแบบจัดประเภทรายการถูกเปิดเผยรายการถูกในงบการเงินแล้วนะคะแค่นี้พอไหมนะคำตอบก็คือว่ายังไม่พอ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีหมายเหตุประกอบงบการเงินที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ หมายเหตุประกอบงบการเงินเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะคะ หมายเหตุประกอบงบการเงินเนี่ยก็จะเป็นส่วนขยายของข้อมูลในงบการเงิน กรณีที่ว่าข้อมูลในงบการเงินเนี่ยไม่สามารถแสดงครบถ้วนนะคะหรือว่ามันมีข้อความที่จะเพิ่มเติมอื่นๆเนี่ยเราก็จะมาขยายในหมายเหตุประกอบงบการเงินให้คนอ่านงบเข้าใจงบมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ย สำหรับหมายเหตุประกอบงบการเงินเนี่ยที่เราจะเจอบ่อยๆเกี่ยวกับเงินสดก็คือว่ารายการที่เป็นเงินฝากแบบมีข้อจำกัดนะคะ เราก็จะต้องเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับเงื่อนไขและข้อจำกัดเหล่านั้นนะคะ ให้ครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะ เปิดเผยยังไงยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเรามีเงินสด ต้องพูดใหม่ว่าไม่ใช่เงินสดสิ มันเป็นเงินฝากธนาคารนะคะ ที่ฝากไว้ในแบงก์แต่ว่ามันมีภาระค้ำประกันนะคะ ภาระค้ำประกันตรงนี้เนี่ยมันมีระยะเวลา 24 เดือนนะ ฉะนั้นการจัดประเภทก็จะเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนอื่นแล้วถูกไหม แล้วเราก็ต้องเปิดเผยเพิ่มเติมค่ะว่าไอตัวเงื่อนไขของการติดภาระค้ำประกันตรงนี้เนี่ยมันเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ เป็นหลักประกันสำหรับค่าอะไรนะคะ ในที่นี้เนี่ยมันเป็นหลักประกันสำหรับธนาคาร ในกรณีทำสัญญาเงินกู้ยืมระยะยาวนะคะ ฉะนั้นคนอ่านงบพอมาอ่านสิ่งที่เราเปิดเผยแล้วเนี่ยเขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อเหตุผลที่มันไม่ใช่เงินสดหรือว่ามันไม่ใช่สินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยก็เพราะว่าเราไม่สามารถถอนเงินจำนวนนี้ออกมาได้นะคะถึงแม้จะไปถอนเงินจำนวนนี้ออกมานะคะ เงื่อนไขของสัญญาการกู้ยืมเงินเนี่ยเราก็ถือว่า break contract ไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรายการในงบแสดงฐานะการเงิน แล้วก็ตัวหมายเหตุประกอบงบการเงินนะคะ ที่ทุกท่านควรจะทราบเกี่ยวกับตัวเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดนะคะ ทีนี้เนี่ยหลายคนคงสงสัยแล้วว่า ที่เราบอกให้เราเปิดเผยเนี่ยมันจะต้องเปิดเผยแบบไหน เปิดเผยยังไงนะคะ เปิดเผยแบบที่เราเคยเปิดมามันถูกต้องไหมนะคะ เราก็เลยยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะว่าถ้าสมมติว่าจะเปิดเผยรายการในงบการเงินเนี่ยในหมายเหตุประกอบงบเนี่ยเราจะต้องเปิดเผยอะไรบ้างเกี่ยวกับตัวเงินสดนะคะลำดับแรกเลยเนี่ยมาดูที่ตัวอย่างหมายเหตุประกอบงบข้อ 3 นะคะ ตัวอย่างตรงนี้เนี่ยเราจะเปิดเผยให้ดูว่าจริงๆแล้วอ่ะเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดน่ะมันน่าจะประกอบด้วยองค์ประกอบย่อยๆหลายๆตัวถูกไหมเพราะว่าคงไม่มีใคร ฝากแค่เงินออมทรัพย์แล้วมันจะ ซัมยอดออกมาเท่ากับเงินสดที่ present ในหน้างบเลยนะคะแน่นอนต้องมีเงินสดย่อยด้วยนะคะหรือว่าเงินสดในมือของธุรกิจนะคะบางครั้งก็จะมีเงินฝากกระแสรายวันนะคะบางครั้งก็จะมีตั๋วสัญญาใช้รับเงินนะคะซึ่งเราก็ควรจะเปิดเผยในหมายเหตุเนี่ยแยกประเภทรายการต่อไปนี้ให้มันชัดเจนนะคะเพื่อที่ว่าคนอ่านงบมาดูงบก็จะได้เห็นข้อมูลชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวถัดมานะคะสินทรัพย์หมุนเวียนอื่นนะคะกรณีที่เป็นเงินสดที่มันฝากในธนาคารแหละอยู่ในบัญชีนั่นแหละแต่ว่ามันมีเงื่อนไข นะคะหรือข้อจำกัดเกิดขึ้นเราก็จะจัดเป็นประเภทสินทรัพย์อื่นเนาะเราจะจัดเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนอื่นก็ต่อเมื่อมันเป็นเงินฝากประจำที่ติดภาระค้ำประกันนะคะและจะครบกำหนดภายใน12เดือนนะคะก็ดูว่ามันแบบอยู่ภายใน12เดือนเปล่าถ้าอยู่ใน12เดือนก็ เปิดเผยแบบนี้นะคะแล้วก็ สรุปซ้ำยอดออกมานะคะซึ่งไอยอดข้างล่างเนี่ยมันก็จะไปตรงกับหน้างบการเงินถูกไหมคะแต่สิ่งที่เราเปิดเผยเพิ่มเติมก็คือเรื่องของเงื่อนไขหรือข้อจำกัดที่มันมีกับเงินฝากเหล่านั้นนะคะและสำหรับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนอื่นก็เช่นกันนะคะคือเนื่องจากระยะเวลาของการติดภาระเป็นหลักประกันเนี่ยมันมากกว่า12เดือนใช่ปะมันก็เลยถูกแยกออกมาเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนอื่นนะทีนี้เนี่ย ในบางครั้งธุรกิจอาจจะมีหลายประเภทนะเช่นเงินค้ำประกันหรือว่าเงินที่ฝากธนาคารเงินค้ำประกันอาจจะเป็นเงินสดที่เอาไปวางเป็นค้ำประกันเอาไว้นะคะเงินฝากธนาคารก็คือสมุดบัญชีนั่นแหละแต่ว่ามันติดภาระค้ำประกันอยู่นะคะอันนี้เราก็ต้องแยกประเภทออกมาให้ชัดเจนด้วยนะคะในหมายเหตุประกอบงบการเงินนะคะพอจะดูเรื่องของสินทรัพย์ไปแล้วเนาะทีนี้มาดูเรื่องของหนี้สินบ้างหนี้สินเนี่ยมันจะมีตัวหลักๆที่เกี่ยวข้องก็คือเงินเบิกเกินบัญชีเวลาเราเปิดเผยในหมายเหตุเราจะแสดงอะไรนะเราก็จะแสดงตัวเงินเบิกเกินบัญชีเนี่ยว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วก็ไอตัวเงินเบิกเกินบัญชีตรงนี้เพิ่มนะข้อจำกัดเงื่อนไขลงไปด้วยนะคะเป็นคำพูดว่าบริษัทมีวงเงินเบิกเกินบัญชีจำนวนเท่าไหร่นะคะแล้วใช้วงเงินไปแล้วเท่าไหร่นะคะแล้ววงเงินเบิกเกินบัญชีตรงนี้มีอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะเพื่อที่คนอ่านงบจะได้รู้ว่าอ๋อเขาก็ไม่ได้เบิกเงินเกินบัญชีแบบฟรีๆถูกไหมสุดท้ายแล้วมันมีภาระที่ต้องจ่ายก็คือดอกเบี้ยนะคะอันนี้เป็นข้อมูลสำคัญมากเลยที่เราจะต้องแยกแล้วก็เปิดเผยในหมายเหตุให้ถูกต้องนะคะแล้วก็สำหรับใครที่แบบไม่แน่ใจว่าควรจะเปิดเผยยังไงนะคะเรามาดูตัวอย่างในนี้นะคะเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น